สวัสดีจ้า วันนี้มาอยู่กับช่อง ธันวา Roblox กันวันนี้เราก็จะมา เล่น map พิซซ่ากัน แล้วก็จะกดเข้าไปเลย โอ้น่ากลัวอยู่นะเนี่ยทุกคน ก็จะเดินเข้าไปเลย โอ้ย ขอโทษ ก็กดลิฟต์ ยินดีต้อนรับสู่ Your เขาร้าย โอ้โห ทุกคนมันน่ากลัวมากเลย กระโดดไป ชึบ ชึบ ชึบเฮ้ยมันได้อ้าว ทุกคนเราตาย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 เราก็กดไม่นะ แล้วก็จะกระโดด กระโดด ก็ชอบเล่นมากเลยอะ ตอนเด็กๆนะ ตอนที่เราโหลด Roblox ครั้งแรกเราชอบเล่นแบบนี้มากเลย นี่แล้วก็จะกระโดด กระโดด กระโดด อ้าวตายแล้ว <laughs> ทุกคนเราตายบ่อยมากเลยอะ ชึบค่อยๆชึบค่อยๆชึบ ชึบ โอ๊ยตายแล้วโอ๊ย รอด้วยนะเพื่อน เขาเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยหัว ชึบ ว้ายตาย ทุกคนด้วยความที่ iPad มันกว้างแล้วมันก็แบบเล่นยากแต่ไม่เป็นไรนะ โอ้เด้งเด้งเด้งโอ้เด้งเด้งแล้วก็จะ เดินไปแล้วก็กดไม่แล้วก็อะไรนะ ไม่รู้จะทำอะไร ก็กดไปเลยกด เฮ้ย โอเคเราเปิดไมโครโฟนอยู่ เฮ้ยคนเรากลัวตกอีกอะ เราเล่นตั้งนานเย้ได้แล้ว มาเขาอยู่ที่นี่ อะไรอะ กลับไปเดี๋ยวนี้เขาอยู่ที่นี่ ใครอะ อ๋อคุณลุงพิซซ่าใช่ไหม มาแล้วไม่กลัวหรอก <laughs> รอเล่นเรากลัวอยู่เลย ว้าย ทุกคนนะ เพื่อนไปเป็นเพื่อนเราหน่อย ว่าไอ้ลุงพิซซ่ามันมาแล้ว กระโดดลงไปเลย มันจะตามกูไหม ไปทางนี้ได้นะทุกคน รู้ปะ รู้แหละ เนี่ยมันไปทางนี้ได้ <laughs> เราเล่นบ่อยจนเรารู้ละ ก็เดินทางนี้เลย ชึบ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 แล้วก็จะเดิน เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง ไม่ อือหือ มองตามด้วยอ่ะอย่ามองเลย เฮ้ยตกใจจัง ก็ไม่ตกใจเท่าไหร่นะทุกคน วันวันวนวน กึบ ลึบบึบ ชึบ กระดึบโอ้ยตาย โถกันแล้วตายอีกแล้ว ทำไงดีนะ ไปทางนี้อีกรอบหนึ่ง เผื่อเล่นได้ ชึบชึบ กลัวโดนใยแมงมุมมาก ต้องไปอย่างนี้ว่าอ้าว นี่ห้ามเหยียบปุ่ม ถ้าเหยียบมันจะตาย เนี่ยอะ เห็นไหม โอเค ก็จะมาเลย นั่นไง อ๋อ โดนหนามจิ้มนิดเดียวแล้วตายเลย กากชะมัด เอ้า กระโดดทำไมเหรอ ขอโทษนะที่แบบหยุดเดินหยุดเยิน เอ้ยทุกคนตกใจ เรากลัวเสียงนี้มากเลย เราก็เลยต้องแบบรีบเล่น ขึ้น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  อะไรอ่ะ อือหือ ว้า ทุกคนเรากลัวมากเลย ชึบ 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 ชึบชึบชึบ ง่ายมาก อ้าวตาย ทางนี้ จะไปทางไหนเล่า หุยกลัว คืออะไรเนี่ย โครงกระดูก แล้วก็จะเดินไปเลย เราก็จะขึ้นลิฟต์กันเลย ชึบ มา ว้าว โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย